ได้มาสัมภาษณ์ คนปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรโยง หัวข้อเรื่องโครงสร้างและบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอบทมีอะไรบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางณัฐฐาโยธาพลปลัดอบตลำไทรโยงค่ะ ค่ะสำหรับ โครงสร้างและบทบาทของ องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะสำหรับ พูดง่ายๆท้องถิ่นจะ มีหลายรูปแบบนะคะรูปแบบที่ใหญ่ใหญ่ก็จะเป็นกรุงเทพเมืองพัทยา เทศบาล อบจนะคะเทศบาลแล้วก็อบตเป็นน้องเล็กนะคะซึ่ง ท้องถิ่นที่อยู่ใกล้กับประชาชนในระดับ ชาวบ้านก็คืออบตนะคะในส่วนของโครงสร้างเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณของอบตนะคะก็คือ อบตนี้ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณนะคะ มาในหลายรูปแบบจากส่วนกลางนะคะไม่ว่าจะจัดเก็บเอง ก็จะได้รับไม่เยอะเท่าได้รับการจัดสรรจากหน่วยงาน ของรัฐจากส่วนกลางนะคะจากกรุงเทพนะคะไม่ว่าจะรายได้จากส่วนต่างๆแล้วในการจัดสรรงบประมาณของ อบตนะคะเราที่จะจัดสรรงบประมาณก็คือใช้การมีส่วนร่วมในตำบลนะคะดังเช่นที่เราออกหมู่บ้านออกประชาคมทุกหมู่บ้านนะคะเพื่อ ไป หาความต้องการหาปัญหาของหมู่บ้านนะคะให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยอย่างสมมติ ลำไทรโยงนะคะเราก็ออกประชาคมทุกหมู่บ้านเพื่อไปให้ประชาคมหมู่บ้านชาวบ้านเนี่ยได้เสนอปัญหาของตัวเองว่ามีปัญหาอะไรที่จะแก้ไขไม่ว่าจะถนนหนทางน้ำแสงสว่างหรือทางด้านอื่นๆที่เป็นปัญหาของหมู่บ้านนะคะแล้วก็ใช้เวทีประชาคมในหมู่บ้านเสนอปัญหานะคะยกมือเพื่อ เรียงลำดับความสำคัญของแต่ละหมู่บ้านนะคะ1 2 3 4ว่าไปนะคะแล้วก็ เข้าสู่การประชาคมในระดับตำบลซึ่งจะมี หลายภาคส่วนในการ มาประชาคมในระดับตำบลนะคะไม่ว่าจะกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตผู้บริหารต่างๆนะคะ หน่วยงาน ต่างๆนะคะมาร่วมดังที่ทุกท่านจะได้ประชุมในระดับตำบลคัดกรองมาจากปัญหาในหมู่บ้านดึงเอาปัญหาในหมู่บ้านเข้ามานะคะ เพื่อให้เหลือแค่3ลำดับในหมู่บ้านของตนเองนะคะอันนี้คือ ระดับตำบลแล้วก็ ทางสภาก็จะเอาปัญหาในการ ปัญหาแต่ละหมู่บ้านเข้าสภานะคะ เพื่อเข้าข้อบัญญัติงบประมาณเพื่อจะแก้ปัญหาให้ในทุกหมู่บ้านนะคะ ทั้ง 14 หมู่บ้านของลำไทรโยงนะคะจัดสรรงบประมาณโดย เรียงลำดับตามความสำคัญและก็เท่าเทียมกันนะคะ อันนี้คือในการจัดสรรงบประมาณนะคะ
แล้วเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการพัฒนาชุมชนและการวางแผนยุทธศาสตร์ชาติอย่างไรบ้างครับ
กลยุทธ์ในการพัฒนาหรือยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการ พัฒนาชุมชนนะคะ ทางอบตลำไทรโยงของเราก็จะมีกลยุทธ์มียุทธศาสตร์ อยู่หลายด้านนะคะลำดับแรกที่เราไม่ทิ้งเลยคือผู้สูงอายุเนาะกลยุทธ์ทางด้านผู้สูงอายุ เราก็มีการจัด
สวัสดีครับ
โครงการผู้สูงอายุจัด อบรมในการไป พาผู้สูงอายุนะคะไปอบรมธรรมะ จัดโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับพัฒนาชุมชน แล้วก็ของผู้พิการด้วยนะคะ อีกด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพัฒนาชุมชนนี้ได้หลายด้านนะคะ พัฒนาชุมชนเกี่ยวกับเด็กก็มีนะคะ เกี่ยวกับเด็กก็มี เกี่ยวกับเยาวชนก็มีนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนและกลยุทธ์ของเราเราจะไม่ทิ้งทางด้านของเด็กเองไม่ว่าจะวันเด็กเนาะวันเด็กเองเยาวชนก็มีกีฬานะคะ
ครับ
มีกีฬา เยาวชนแล้วก็ผู้สูงอายุก็จะเป็นการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุ จัดโรงเรียนผู้สูงอายุ แล้วก็จัด อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ ของผู้สูงอายุนะคะ อันนี้เกี่ยวกับพัฒนาชุมชนนะคะ บางทีก็มีเกี่ยวกับ ให้เรียนเกี่ยวกับการทำ เกี่ยวกับด้านอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะการทำขนมการทำสบู่ หรือ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับให้คุณหมอมาให้ความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆของเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็ท้ายสุดก็ ประสานหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่ ร่วมเกี่ยวกับบ้านนะคะ บ้านที่จะพมหรือต่างๆนะคะ เพื่อนำงบประมาณจากส่วนต่างๆ เอามาแก้ไขปัญหาบ้านของเรานะคะในสายปกครองก็จะเป็นบ้านพอเพียงเนาะ
ครับผม
ของอบตก็จะเป็นของงบไปนะคะ
อืม
เพื่อมาซ่อมแซมบ้าน นะคะ เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของพัฒนาชุมชนก็จะคร่าวๆอย่างนี้นะคะ ก็คือเอาทุกระดับ อายุเลยไม่ว่าจะเด็กเยาวชนหรือว่าผู้สูงอายุหรือแต่วัยทำงานนะคะ
ปกครองส่วนท้องถิ่นมีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปในด้านใดบ้างครับผม
ผลงานดีเด่นนะคะ ก็จะเป็นที่เรา เฝ้าระวัง ป้องกันเด็กจมน้ำที่เราพาเด็กนักเรียนของเราทั้ง3โรงไป อบรมของเรานะคะได้ระดับทองแดงนะคะของเขต9โคราชนะคะนครชัยบุรีนะคะ เมื่อวันที่ 24 มกราคม 63 นะคะแต่เราก็ทำเป็นประจำทุกปีนะคะอบรมเพื่อเฝ้าระวังเกี่ยวกับ เด็กจมน้ำเพราะว่า ในของภาค 9ของเราเนี่ยมีการที่เด็กจมน้ำตายนี่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น รับประกาศเกียรติคุณเกี่ยวกับการประเมิน อนามัยสิ่งแวดล้อมและชุมชน ในระดับน่าอยู่นะคะเมื่อปี 65 นะคะของกรมอนามัยและสาธารณสุขค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายนะครับ ด้านจริยธรรมและความรับผิดชอบของผู้นำผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการสร้างธรรมาภิบาลในองค์กร การป้องกันและแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ข้อนี้เกี่ยวกับจริยธรรมนะคะความรับผิดชอบของผู้นำผู้บริหารนะคะในการสร้างธรรมาภิบาลในองค์กรเนาะ
ครับผม
ก็เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนะคะ ในส่วนนี้ก็ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเราก็จะมีการประมูลนะคะแต่ในส่วนของที่ประเมินผ่านระบบคุณธรรมและความโปร่งใสนะคะของ หน่วยงานภาครัฐนะคะก็จะได้อยู่ในระดับที่ดีนะคะ 92.12 นะคะประเมินอยู่ในระดับที่ไม่ได้ต่ำนะคะอยู่ในระดับดีนะคะในส่วน นี้นะคะ ก็จะมีเอกสารให้นะคะ ค่ะแค่นี้ค่ะ